ภูมิภาคโอเมอร์ดาตอนกลาง ได้โปรดลูกของฉัน โอ้ คนนั้นคือเดอะดุ๊กในตำนาน
แปลกแค่ไหนมีการโจมตีทรัพย์สินส่วนตัวเพิ่มมากขึ้น ดูเหมือนว่าจำนวนของสิ่งของเหล่านี้จะเพิ่มขึ้นไม่นะ นั่นคือ เป็นผู้ส่งสารของกษัตริย์หรือไม่
และตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
เอิง มันคือสายของกษัตริย์ เขาต้องการให้ฉันไปที่วังทันที
ฝนจะตกไหม มันคือปราสาทของเอเรนเดล เขาดูไม่ค่อยมีความสุขนัก แค่ได้ยินชื่อก็นึกว่านางฟ้าจะออกมาแล้ว ไม่เห็นมีลูกหาบหรือยามเลย ฉันจะเข้าไปได้อย่างไร ฉันจะเคาะประตูต่อไป ไม่เห็นมีใครเลย จะเข้าได้ไหมนะ ไอ้ย่า ลมอะไรเนี่ย มันต้องเป็นหนึ่งในแฟน
เจ้าสาวคนใหม่ของพระเจ้ามาถึงแล้ว จับด้วยเด็กคนนั้น
ในที่สุดเราก็ เหลือเชื่อ เมื่อกี้คืออะไร
รอก่อน วันนี้อายุเท่าไหร่แล้ว อะไร ตั้งแต่เจ้าสาวคนสุดท้ายมาถึงปราสาทแห่งนี้ ฉันคิดว่าประมาณ10 ปี อาจจะอายุไม่ถึง230 ปี สโลวาเนียเมื่อ30 ปีที่แล้ว เมื่อกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ปกครอง มันเป็นความจริงเด็กผู้ชายคนนั้น
ลูกสาวคนที่เจ็ดของเขาแต่สวยมาก หลังจากนั้นเขาก็เริ่มปฏิเสธข้อเสนอการแต่งงานทั้งหมด
เอ้ย ราชวงศ์ได้รับพรจากเด็กหลายคนในขณะที่พระเจ้าผู้น่าสงสารของเรา เธอใช้เวลาทั้งหมดในปราสาทช่างน่าสวยสีนี่กระไร
ใช่ หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้แสดงความสนใจในการแต่งงานอีกเลย เขาออกไปล่าสัตว์ประหลาดเท่านั้น
ฉันหวังว่าเมื่อเขาตกหลุมรักและมีลูก10 คนในที่สุดเขาจะให้ฉันเป็นพี่เลี้ยงของเขา ไอ้ยายน่ารัก เขาตกหลุมรักเหรอ ฮ่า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 เอ้ย ไปทำงานกันเถอะ ใครเป็นคนนำมันขึ้นมา อากาศไม่ดีแต่ฉันรู้สึกอารมณ์ดี คุณมองอะไรอย่างจริงจัง
เออ นางเอนิส แขกมาถึงแล้ว
คุณกำลังพูดถึงอะไรไร้สาระไม่มีใครสามารถเข้าสู่ปราสาทนี้ได้โดยไม่ได้รับอนุญาต มิสเตอร์ฮาวเวิร์ด